เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ จะได้รับบบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเราเอาตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ วิธีการหาแต่ละท่านเนี่ยจะมีตัวเลขที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ หรือเหมือนกันก็ได้นะ โดย หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็คือเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มา หกสิบ เดือนมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ นั่นแหละคือ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยยังคงทำงานอยู่ แล้วก็คงคาดว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆปีก็คือเลยคือก็ก็เลยไม่รู้ว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายประมาณเท่าไหร่ แต่เราสามารถประมาณการได้นะครับ โดยเอาจากฐานปัจจุบันก็ได้นะครับ มามาลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับ โดยฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่น เงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้รับสิทธิ์นะครับ จะรับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ ที่จะ นำมาคำนวณนะครับ ณ ปัจจุบันมันประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ อนาคตก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เงินบำนาญชราภาพเมื่อเราจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราจะได้เป็นบำนาญชราภาพนะครับทันที ซึ่งจะได้ร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เท่ากับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่งเงินส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันหกร้อยสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันแปดสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนั่นเอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ยี่สิบ ปี เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนะครับ ตัวเลขตัวนี้ เรามาดูเรามาดูตารางตัวนี้บ้างนะครับ ตารางตัวนี้จะบอกว่าจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ กับเงินบำนาญที่จะได้รับด้วยฐานเงินสมทบเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่ง สามสิบห้า ปีได้ ห้าพันหกร้อยสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็คือจะตารางจะเป็นอย่างนี้ โดยดูนะ โดยนับเนี่ยนับจากวันที่เริ่มต้นมีการเก็บเงินสมทบ นะครับ กรณี เอ่อ เก็บเงินสมทบกรณีชราภาพก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นับ เอ่อ สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป เริ่มจากนั้นนะครับ เริ่มจากงวดนั้นนะ อันนี้ผมเป็นการคาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับถึง สามสิบห้า ปี ถ้าใครส่งถึงนะครับ ส่ง สามสี่ ปีอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูกัน ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ